เช้าวันที่ หก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบสอง กัปตันจอห์นสมิธนำร่องของท่าเรือชาวอเมริกัน ถูกพบเป็นศพลอยขึ้นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าบริษัทบอร์เนียว เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบเป็นการฆาตกรรม มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายเป็นแผลฉกรรจ์หลายแห่ง เมื่อสอบสวนพบว่าผู้ต้องสงสัยคือเชี่ยว ซึ่งเป็นภรรยาที่มีลูกด้วยกันสี่คน เป็นผู้วางแผนฆาตกรรมสามี เนื่องจากเธอถูกสามีผู้ที่ชอบดื่มเหล้าเมาไม้ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง เคยร้องกงสุลอเมริกาถึงเจ็ดครั้ง แต่ไม่เป็นผล จนในที่สุดเชี่ยวพบรักกับหมอนาค แพทย์แผนโบราณที่รักษาลูกของเธอนำมาสู่การวางแผนฆาตกรรมสามีชาวอเมริกัน โดยมีกลมทาสในบ้าน ร่วมอยู่ในแผน เพราะเชี่ยวสัญญาจะให้อิสระกับกลมและครอบครัวจากการเป็นทาส ครั้งหนึ่งในสยาม ตอนฆาตกรรมกัปตันสมิธตอนที่สอง พุธที่ สิบ มกราคมนี้ทาง Sondhi App